ราศีสิงห์ ด้านการงาน ช่วงต้นปียังถือว่าโชคดี เพราะมีหัวหน้าคอยสนับสนุน ส่วนใครที่ทำงานด้านการติดต่อสื่อสาร ช่วงนี้อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อย แต่รับรองว่าสู้แล้วรวย และหมั่นสวดมนต์ ไหว้พระราหูด้วย ด้านการเงิน ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่าย ใครที่เริ่มวางแผนลงทุนอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลัง ถ้าทำคนเดียวอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง แต่ถ้าคิดตั้งใจทำแล้วให้คุณวางแผนให้ดีๆ รับรองเงินไหลเข้ากระเป๋าไม่ทัน ด้านความรัก ช่วงต้นปีนี้ คนโสดอาจจะไม่ค่อยสมหวังในเรื่องความรัก ยิ่งถ้าคบคนที่อายุน้อยกว่าคุณ อาจจะเกิดปัญหาระหองระแหงกันง่าย ท่านต้องการดูดวงกับอาจารย์รตีแบบส่วนตัว ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า